แม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบสาม ปีลงแม่น้ำแม่กลอง งมหาหอยปลาพลัดจมน้ำดับสลด เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ร้อยตำรวจเอกอุเทน อำนวยร้อยเวรสอบสวนสภ.โพธาราม จังหวัดราชบุรี พร้อมตำรวจชุดสืบสวนตำรวจสายตรวจรถยนต์สายตรวจตำบลคลองตาคตแพทย์เวรโรงพยาบาลโพธาราม และหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีตรวจสอบที่เกิด เหตุหลังได้รับแจ้งพบศพลอยน้ำในแม่น้ำแม่กลอง บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำฝั่งวัดสร้อยฟ้า หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองตาคต อำเภอโพธาราม ที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีได้นำเรือท้องแบนมาช่วยเหลือนำร่างผู้เสียชีวิต เป็นหญิงหนึ่งรายลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำผู้ตายสวมใส่ เสื้อสีชมพูกางเกงขาสั้นสีดำที่ตัวพบตาข่ายที่ใส่ปลาคล้องอยู่ที่คอในตาข่ายมีปลาหนึ่งตัวหอยขมอีกสองตัว จึงนำขึ้นมาให้แพทย์ชันสูตรไม่พบบาดแผลใดๆผู้ตายเสียชีวิตมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สอบถามนายอาทิตย์อายุ ยี่สิบแปด ปีคนเจอศพคนแรกให้การว่าตนได้ขับรถข้ามสะพานสร้อยฟ้า และเห็นปลาในแม่น้ำขึ้นมาเล่นน้ำตน จึงจอดรถพร้อมชะโงกลงมาดูก็พบศพดังกล่าว จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ต่อมาได้มีญาติผู้ตายได้เดินทางมาดูศพพร้อมกับแจ้งว่าผู้ตายชื่อนางสนองคนน้อยอายุ เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมเล่าว่าผู้ตายได้ออกมามาหอย และจับปลาในแม่น้ำแม่กลองกับนายประถมเป็นสามีของคนตาย ซึ่งเอาน้ำริมแม่น้ำนั้นสามารถเดินได้แต่นายประถมสามีนั้นขอขึ้นไปบ้านก่อนปล่อยให้ผู้ตายเดินงมหอยอยู่เพียงลำพังจนหายตัวไปก่อนญาติช่วยกันออกตามหาจนมา รู้ว่ามีคนพบศพลอยน้ำจึงมาดูก็พบว่าคือนางสนอง นายประถมผู้เป็นสามีกล่าวว่าช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงตนกับผู้ตายได้ชวนกันลงมามาหาหอยและปลา เพื่อจะนำมาทำอาหารมื้อเย็นตนยืนดูอยู่ข้างตลิ่ง เพราะไม่กล้าลงน้ำเนื่องจากกลัวจมน้ำระหว่างที่ผู้ตายงมหาหอยอยู่ตนได้บอกกับผู้ตายว่าขอขึ้นบ้านก่อนจนกระทั่งบ่ายผู้ตายยังไม่ขึ้นมา จึงบอกลูกๆและญาติออกตามหาจนมารู้ว่าจมน้ำตายส่วนผู้ตายนั้นมีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก จากการสอบสวนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายระหว่างที่เดินอยู่ริมตลิ่งเกิดพลาดเดินตกหลุมใต้น้ำทำให้จมน้ำหรือไม่ก็เกิดเป็นลมหน้ามืดจมน้ำดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ได้นำศพผู้เสียชีวิตส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี เพื่อหาสาเหตุการตายต่อไป